ทายมาทายมาปั่นเป็นผู้ละตอน
ว้า ว ตอนนี้ตอนนี้ <laughs> โอ้ยกำลังโดดดุบดับดุบดับอยู่เห็นบ่เห็นบ่เป็นอย่างนี้ อืมเมนูเด้อเมนูกุ้งเต้นว่าซั่นที่เปิดให้เบิ่งข้างในมันเนาะนี่ สดสดใหม่ๆแบบนี้เลย เฮ้ยเฮ็ดจังใดว่าซั่นเอ่อเจ้าของร้านเพิ่นก็บอกว่าสั่นเอาเองเลยเด้อด้วยความสดใหม่เนาะจะได้แบบอรรถรสเพิ่นว่าอรรถรสอรรถรสเราก็ต้องสั่นเนาะ สั่น
การกาแฟ
ให้ อ่าเครื่องปรุงต่างๆนี่เข้ากันเนาะ อุ้ย น้ำลายแตกไม่ทันแล้ว อื
<laughs> ว่าเป็น
มนี่เลยแบบนี้น่ะเป็นจังใดเข้าหรือยัง
เป็นโคศกเนาะมันก็ว่าเป็น
โอ้
แม่นล่ะ
คักสุดแบบนี้น่ะมาโลมาโลจานจานจานอยู่ใส มามาจานผักหอมนี่จานนี่นะนี่นะ
จานนั่นนะ
นี่นะจานก็จะไม่ใส่นะแม่นแล้วจ้า นี่ละนี่ละ นี่เลยเนาะ โอ้ยจ้าเอเด้อสิบอกให้เนาะ จัดไปจานเพิ่นก็ได้ อ่ะผักใดเน่าเขาก็บ่เอาเนาะเขาก็เอาออกเนาะเออบ่แม่นเขาก็สิเพิ่นให้หยังมาเขาก็สิไปกินจนเบิดบ่ได้ไดเออเขาก็เหลียวเลือกตาเบิ่งแน่เนาะคันว่ามันเน่ามันเอาก็เก็บออก <laughs> อ่ะจัดไปแบบนี้น่ะอืม อย่างใหญ่เลยเด้อ นี่แล้วแล้วแบบนี้เนาะเขาก็ง่วมใส่เลยจ้ะไปสิ
ง่วงไปเลย
งวด อู้ บ่ให้ว่าพุ่นน่ะป้าโทโอ้ยอย่ามาเต้นใส่ตาข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงบ่นี่นะสดทำแม่บัดนี้สดทำแม่
สดทำแม่
สดทำแม่เอ้ยอย่ามาเต้นใส่ตาข่อยได้ เต้นแท้เด้อเจ้าเอ้ย อืมนี่เลยนี่เลย
คำน้อยโหดคำใหญ่
นี่เลยเป็นตัวแบบนี้เลยเนาะอืม อืม อืม อืม
ตายคักกัน
อืม อ้าว บ่อยเอาเลยอย่าบอกด้วยว่ากลืนน้ำลายอยู่ <laughs> แซ่บแฮง สุดยอดเลยคักหลาย